เอ โอ ดี Movie ภูมิใจเสนอ G-FORCE
They were an elite team of animal spies
หน่วยจาร พันธุ์พิทักษ์โลก ถ้าพร้อมแล้ว
known as G-Force.
จวด
Until the government shut them down.
เปิดเรื่องขึ้นมาไอ้หน้าคอเฟิร์มก็กำลังคุยกับใครบางคน เขาคนนี้คือเบน หัดโกนหนวดบ้างนะมึง คนที่เขาคุยด้วยคือดาวิน นายทหารนาวิกโยธิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงคุยกับหนูเนี่ยนะ อีเชี่ย หนูเป็นนาวิก ที่แท้เบนมันก็เป็นหัวหน้าหน่วยนาวิกโยธินครับ และลูกทีมของมันก็คือหนูแกสบี้น่ารักนั่นเอง และหน่วยของมันก็กำลังจะถูกยุบแล้วล่ะครับ ทางเดียวที่จะรักษาหน่วยเอาไว้ได้ก็คือ การจับกุมเซเบอร์ให้ได้ เซเบอร์มันคืออดีตผู้ค้าอาวุธรายใหญ่ แต่ปัจจุบันมันคือ ซี อี โอ ของบริษัท Saberlink Industry บริษัทผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า และมันได้แอบพัฒนาไมโครชิปทางการทหารชนิดใหม่ขึ้นมา ทาง เอฟ บี ไอ จึงได้แต่สงสัยว่ามันจะขายชิปเหล่านั้นให้กับทางตะวันออกไกล ในชื่อว่ามหาพายุ ภารกิจแรกของดาวินก็คือ การลักลอบเข้าไปขโมยดาวน์โหลดเอาหลักฐาน ในห้องส่วนตัวของเซเบอร์ ส่วนไอ้ดาวินมันก็มั่นใจมากเลยล่ะครับ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวมันๆ ตัดภาพมาที่บ้านของเซเบอร์ ดาวินมันก็ได้เข้ามาแล้วล่ะครับ นี่มันเจมส์บอนด์เวอร์ชั่นขนปุกปุยชัดๆ ไอสัตว์กูอยากแดกหนูย่าง ในทีมของมันก็ยังมีสเปเกอร์ ตุ่นไอที นี่มึงไปเรียนมาจากไหน กูจะส่งหนูที่บ้านกูไปเรียนด้วย วันๆมันว่างเอาแต่กัดตู้เสื้อผ้า นอกเรื่องแล้วกูเนี่ย และเรตเตอร์กับวอลเรสทีมมนุษย์กบ เดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าไม่ใช่ละ นี่มันมนุษย์หนูแกสบี้ โว้วโคตรเซ็กซี่ เรตเตอร์ เฮ้ย สติ เรตเตอร์ตั้งสติ ตัดภาพมาที่มูด ท่านผู้ชมเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับ ผมไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม นี่มันแมลงวันใช่ไหม มึงคงเป็นแมลงวันที่เท่ที่สุดแล้วล่ะ มูดมันเป็นหน่วยสอดแนมของทีมนี้ครับ โคตรเจ๋ง และดาวินมันก็ได้เข้ามาในห้องของเซเบอร์ได้แล้วล่ะครับ ในระหว่างที่เซเบอร์ได้ออกมาอธิบายสรรพคุณเครื่องใช้ไฟฟ้าของมันอยู่ มูดก็ได้แอบมาแดกเค้ก เดี๋ยวเฮ้ย ไอสัตว์มันใช่เวลาไหมเนี่ย ไปทำงาน และดาวินมันก็เริ่มดาวน์โหลดฐานข้อมูลแล้วล่ะครับ กูนี่โคตรสงสารมึงเลย ถ้ากดแป้นคีย์บอร์ดมึงเนี่ยลำบากไปไหมสัตว์ ดาวินมันก็ได้รู้ความจริงแล้วล่ะครับว่าที่แท้แผนการของเซเบอร์ก็คือการทำลายล้างโลก และเซเบอร์มันก็ได้กำลังจะขึ้นมาแล้วล่ะครับ มูดได้ใช้แผน B เข้าไปขัดขวาง บินเข้าไปในฮูดัง หรือจมูกนั่นแหละของเซเบอร์ จนมันเซสมชื่อ ในขณะที่ดาวินกำลังดาวน์โหลดใกล้จะเสร็จ จู่ๆเซเบอร์มันก็ได้สั่งจุดเตาผิง เยดโด เตาผิงแม่งเจ๋ง แค่ปรบมือไฟก็ติด กูนี่โคตรอยากได้เลย ดาวินมันก็ได้โหนสลิงหนีออกมาได้ทัน เกือบเป็นหนูตะเภาย่างแล้วไหมล่ะมึง ขณะเดียวกันสเปเกอร์มันก็ได้ถูกไอ้ตูบตัวหนึ่งเข้ามาปิดรูเอาไว้ แต่ดาวิน เรตเตอร์ วอลเรสก็ได้กระโดดลงมาช่วย เรตเตอร์ได้กระโดดลงมาเหยียบหัวไอ้ตูบ กูนี่โคตรฮา เกือบจะเท่อยู่ละ แต่เสือกโดดลงไปติดต้นไม้ เกือบโดนแดก โชคดีที่วอลเลสเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน มันนี่วิ่งหางจุกตูด เดี๋ยวไอสัตว์หมาพันนี้มันไม่มีหาง จากนั้นพวกเขา เอ๊ะ พวกมันก็ได้หนีออกมา แต่ก็ถูกรถกำจัดหนูเข้ามาจับตัวไป ที่แท้รถกำจัดหนูคันนี้ก็คือเบนนั่นเองครับ เขามาช่วยพวกดาวิน เบนได้เตรียมหลักฐานเพื่อเสนอให้ เอฟ บี ไอ แต่ เอฟ บี ไอ ก็มาถึงแล้วล่ะครับ แต่เมื่อพวกเขาเปิดไฟล์หลักฐานที่ไปโดกันมาเมื่อคืน เพื่อให้ผอ เอฟ บี ไอ ดู กลับเป็นเพียงไฟล์เสนอขายเครื่องชงกาแฟ ดาวินก็ถึงกับงงเลยล่ะครับว่านี่มันเกิดส้นตีนอะไรขึ้น สเปเกอร์มันก็ยืนยันครับว่า ข้อมูลที่ดาวินโหลดมาเมื่อคืนมันมีแค่นี้จริงๆ แต่ดาวินมันก็ยังยืนงงอยู่ครับ ที่มันได้มาเมื่อคืนเป็นหลักฐานจริงแท้แน่นอนทำให้พวก เอฟ บี ไอ ไม่พอใจเป็นอย่างมาก และหน่วยของเขาก็ได้ถูกสั่งปิด เพราะเบนได้ไปเอาภารกิจ สอง ปีของ เอฟ บี ไอ ไปเสี่ยงนั่นเอง ส่วนดาวินและแก๊งหนูแกสบี้ก็กำลังจะถูกจับไปที่ห้องทดลอง พวกมันก็เลยหนีตัวใครตัวมันละครับงานนี้ พวกมันก็ได้หนีขึ้นรถขนอาหารสัตว์และได้มาอยู่ที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงแห่งหนึ่ง และพวกมันก็ได้เจอกับบักกี้หนูซิงตาสวดขี้ยั่วและเฮอร์รี่แรปเตอร์มันก็จะหนีออกไปจากที่นี่เว้ย โดยที่มันคิดว่ามันจะพังกระจกเพื่อหนีออกไป นี่มึงคิดว่ามึงเป็นซูเปอร์แมนเหรอ ไงละมึงหลับทั้งยืน ขณะเดียวกันมูดก็ได้บินเข้ามา ดาวินจึงบอกให้มูดไปบอกเบนว่ามหาพายุจะถูกปล่อยในอีก ยี่สิบเก้า ชั่วโมง และแจ้งพิกัดตำแหน่งของพวกเขาเพื่อให้เบนรู้ ก่อนที่มูดจะบินออกไปแบบโคตรซิ่ง มึงดู กูนึกว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก มึงนี่ซิ่งจริงๆ จากนั้นพวกดาวินก็เริ่มแผนการหลบหนี โดยวอเรสเธอได้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งรับซื้อไปเลี้ยงครับ ส่วนแรปเตอร์ก็มีเด็กผู้ชายรับซื้อไปเลี้ยงเหมือนกัน สเปคเคิล สเปคเคิลมันก็ได้แกล้งตายเพื่อที่จะให้คนดูแลร้านเอามันไปฝังไว้ที่หลังร้านครับ แต่แม่งเสือกผิดแผน คนดูแลร้านเสือกโยนมันขึ้นรถขนขยะตายห่าจริงๆไหมล่ะนั่นน่ะ ภาพตัดมาที่เบน เขาก็ได้วางกล่องอะไรบางอย่างลง และในกล่องนั้นก็คือไอ้เหี้ยแมลงสาบพ่องตาย แถมแมลงสาบตัวนี้มันมีชื่อด้วยแหละมึง มันชื่อว่าแฮร์รี่เว้ย แถมมันยังเป็นสายลับอีกต่างหาก เบนได้ส่งมันไปขโมย ยู เอส บี ครับ แถมแม่งเสือกทำงานดีด้วยแหละเว้ย โคตรเจ๋ง เดี๋ยวกูไปฝึกแมลงสาบที่บ้านกูมั่ง เอาไว้ให้มันบินไปบอกรักคนที่กูแอบชอบ แม่งคงจะโรแมนติกน่าดู เบนได้นำ ยู เอส บี นั้นมาเปิดแล้วก็พบว่าในไฟล์นั้นมีมหาพายุอยู่จริงๆ อย่างที่ดาวินบอกไว้ แต่พอเขาพยายามเปิดมันก็เจอปัญหาแล้วครับ เพราะ ยู เอส บี อันนี้ติดไวรัสทำลายข้อมูลเอาไว้ ตัดภาพมาที่ดาวิน ในที่สุดเขาก็หาทางหนีออกจากกรงน้อยๆได้สำเร็จ เพราะในบ้านหลังน้อยร้ายๆของบักกี้มีรูอยู่นั่นเองครับส่วนเฮอร์รี่ก็ได้เข้ามากอดดาวินครับ เพราะไอเนี่ยมันคิดว่าดาวินเป็นน้องชายของมันเว้ย เพียงแค่ไม่จุดอยู่ตรงก้นเหมือนกัน มโนเก่งนะมึงเนี่ย และดาวินมันก็ได้กระโดดลงไป แต่เฮอร์รี่มันก็เสือกโง่ครับ มันโดนไอ้บักกี้ผลักลงไปด้วย เพราะไอ้บักกี้มันอยากอยู่ในกรงนี้ตัวเดียวนั่นเอง ตอนนี้เฮอร์รี่ก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะไปทางไหน มันได้แต่ยืนงง สุดท้ายมันก็ได้ตามดาวินมา ภาพตัดมาที่เซเบอร์ มันก็กำลังประชุมผ่านวิดีโอลิงก์กับใครบางคนอยู่ และคนที่อยู่ในสายก็คือหยางชู พวกเขากำลังประชุมวางแผนเพื่อยึดครองโลกครับ โดยแผนการก็คือการสอดส่องดาวเทียมเก่า และขยะเศษเหล็กอวกาศ แต่ไซเบอร์มันก็ไม่สามารถรู้ได้ครับว่าหยางชูต้องการทำอะไรกันแน่ ถึงให้เขาสอดส่องดาวเทียมและขยะอวกาศพวกนั้น และตอนนี้ก็เหลือเวลาเพียง สิบเก้า ชั่วโมง ก่อนที่มหาพายุจะเริ่มทำงานครับ ภาพตัดมาที่บ้านของเบน เขานอนอยู่ และมูดก็ได้มาปลุกเขา แต่เชี่ยมูดเกือบเละเป็นขี้ มึงก็ตกมาได้นะเบน กูเป็นมูดนี่กระโดดเตะก้านคอไปละ มูดมันได้มาหาเบนเพื่อบอกตำแหน่งพิกัดของพวกดาวินอยู่ล่าสุดครับ เบนก็ได้กดแป้นพิมพ์ตามที่มูดบอก และก็เจอร้านขายสัตว์เลี้ยงที่พวกดาวินถูกจับมา แต่สิ่งที่มูดและเบนไม่รู้ก็คือ พวกดาวินได้หนีออกไปแล้วครับ มาที่ดาวินกับเฮอร์รี่ ตอนนี้พวกมันก็งานเข้าอย่างจัง เพราะพวกมันต้องผ่านด่านสุดท้าย นั่นก็คือหมาครับ แต่ดาวินมันก็คิดแผนเด็ดได้แล้วเว้ย มึงดูมันทำ หมานี่งงเลยครับ กูนี่อย่างฮา ภาพตัดมาที่แรปเตอร์ มันก็กำลังซิ่งเลยล่ะครับ โคตรเจ๋ง แรปเตอร์ก็ได้ซิ่งรถไปช่วยวอเรสส่วนวอเรสก็ได้ใช้วิชากังฟูเอาอุ้งเท้าน้อยๆพังประตูบ้านตุ๊กตาออกมาแรปเตอร์กับวอเรสก็ได้ซิ่งรถของเล่นบังคับวิทยุหนีออกมาได้แล้วล่ะครับภาพตัดมาที่ดาวินมันก็กำลังเข้าไปสำรวจในเครื่องชงกาแฟเครื่องหนึ่งที่ผลิตโดยบริษัทของเซเบอร์ข้างในนั้นก็มีชิปอยู่อันนึงแต่มันไม่ใช่ชิปธรรมดาเพราะชิปนั้นมันเป็นเกรดเดียวกับที่กองทัพใช้เลยเว้ยระหว่างที่ดาวินกำลังดึงชิปนั้นออกเพื่อเอาไปให้เบนตรวจสอบเครื่องชงกาแฟแม่งก็มีชีวิตว่ะมึงมันนี่ก็ได้แปลงร่างไล่จัดการกับพวกดาวินถ้าไม่ใช่เรื่องของหนูๆกูคิดว่านี่กูกำลังนั่งดูทรานส์ฟอร์เมอร์อยู่เลยนะเนี่ยแม่งอย่างใช่และดาวินก็ได้จัดการมันลงได้ไอ้เครื่องชงกาแฟมันก็ได้แบนเป็นขี้ไปเลยละครับแล้วพวกแก๊งหนูๆก็ได้มารวมตัวกันได้อีกรอบจะขาดไปก็แต่สเปเคิลที่โดนรถของขยะบดตายหาไปเบนก็ได้บอกความจริงกับพวกหนูๆครับว่าพวกมันเป็นแค่หนูธรรมดาธรรมดาไม่ใช่หนูตัดแต่งพันธุกรรมอย่างที่พวกมันคิดแล้วเบนก็ได้เล่าความจริงให้หนูทุกตัวฟังว่าหนูแต่ละตัวมาจากไหนบ้างเริ่มจากวอลเลสเขาได้ช่วยวอลเลสออกมาจากร้านขายหนูย่างริมทางต่อมาก็แรปเตอร์เขาได้ช่วยแรปเตอร์ออกมาจากบริษัทเครื่องสำอางเพราะแรปเตอร์เป็นหนูทดลองเจลแต่งผมครับส่วนสเปเคิลเบนเจอมันที่สนามกอล์ฟและรูของมันกำลังจะถูกขุดเพื่อสร้างสนามกอล์ฟส่วนดาวินถูกเบนซื้อมาจากร้านขายสัตว์เลี้ยงมันถูกพ่อแม่ทิ้งเพราะมันเกิดมาตัวเล็กเกินไปเรื่องราวของหนูแต่ละตัวแม่งโคตรดราม่าว่าแต่โลกกำลังอยู่ในอันตรายมึงหยุดดราม่าก่อนตอนนี้พวกมันก็พร้อมลุยแล้วล่ะครับเบนได้มอบรถใหม่ป้ายแดงให้กับพวกมันและย้ำกับพวกมันว่าห้ามเป็นรอยเด็ดขาดแต่เชี่ยซิ่งทะลุกระจกออกมาเป็นรอยหมดแล้วมั้งและพวกมันก็ได้ซิ่งไปเลยล่ะครับนี่สินะเจ้าหนูสายฟ้าโคตรซิ่งพวกดาวินก็ได้มาถึงบ้านของเซเบอร์และได้ดำเนินการตามแผนนั่นก็คือการทำลาย mainframe ของมหาพายุครับส่วนทางด้านของเคเซอร์ก็กำลังประชุมกับสมาชิกหุ้นส่วนเพื่อดำเนินการตามแผนยึดครองโลกและมันก็ได้กดปุ่มแล้วล่ะครับตอนนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างก็ได้มีชีวิตขึ้นมาวิ่งดิเอวิ่งมันก็ได้รวมร่างกันด้วยแหละมึงกูว่ายังไงยังไงมันก็ทรานส์ฟอร์เมอร์ภาพตัดมาที่เซเบอร์ก็ดูเหมือนว่ามันจะงงๆอยู่นะครับว่ามันเกิดเรื่องส้นตีนอะไรขึ้นเครื่องใช้ไฟฟ้ามีชีวิตเนี่ยนะ เอฟ บี ไอ โคตรเยอะก็ได้บุกเข้ามาที่บ้านของเซเบอร์ครับเพื่อที่จะจับตัวเขาคนเดียวมึงเล่นมาทั้งกองทัพสงสัยงบเหลือดีนะมาแค่รถหุ้มเกราะไม่เอาเรือดำน้ำมาด้วยพอพอไอสัตว์เดี๋ยวบินพวกดาวินก็ได้เจอกับตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยมันคือเตาไมโครเวฟแถมมันจับเฮอร์รี่ไว้ข้างในด้วยนี่มึงจะทำเมนูหนูอบพริกไทยดำเหรอวะพอละไอสัตว์เข้าเรื่องกูหิวส่วนทางด้านเซเบอร์ตอนนี้มันก็กำลังงงหนักมากเลยละครับได้แต่บ่นว่ามันเกิดส้นตีนอะไรขึ้นและ เอฟ บี ไอ ก็ได้เข้ามาช่วยเขาไปส่วนดาวินก็ได้ช่วยเฮอร์รี่ได้แล้วล่ะครับแต่แม่งยังห่วงเค้กเพราะความตะกะเป็นเหตุแท้ๆและไอ้ไมโครเวฟก็ได้ถอยไปโดนระเบิดตูมนี่กูว่าเรื่องนี้กูจะไม่ตุ้มแล้วนะตุ้มจนได้งานนี้มีเละบอกเลยภาพตัดมาที่เซเบอร์ที่แท้แผนการยึดครองโลกที่เขาพูดถึงก็คือการเป็นผู้ค้าเครื่องใช้ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของโลกนั่นเองส่วนดาวินก็ได้เข้าไปใน mainframe ได้สำเร็จและสิ่งที่เขาเจอก็คือสเปเคิลนี่เองคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดหรืออีกชื่อหนึ่งของมันก็คือหยางชูเซเบอร์นี่ก็อึ้งกิมกี่เลยเว้ยที่แท้แผนการของสเปเคิลก็คือการสร้างกองทัพเครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อให้พวกมันสร้างสนามแม่เหล็กขนาดใหญ่ขึ้นมาเพื่อที่จะดึงขยะอวกาศจากนอกโลกเข้ามาสู่พื้นโลกเพื่อให้มวลมนุษยชาติทั้งหมดหลบลงไปอยู่ใต้ดินนั่นเองนั่นเป็นเพราะว่าสเปเคิลคิดว่าพวกมนุษย์คือตัวการทำลายบ้านทำลายครอบครัวของเขาและเป็นสิ่งที่พ่อเขาสั่งเสียไว้แหละครับสเปเคิลมันได้ขับหุ่นยนต์ยักษ์โผล่ออกมาจากใต้ดินส่วนพวกดาวินก็พยายามหยุดสเปเคิล สเปคเคิลมันก็ได้เอาไอ้หุ่นกระป๋องยักษ์และเปิดใช้สนามแม่เหล็กดูดขยะจากอวกาศจัดการกับพวก เอฟ บี ไอ จนหนีกระเจิงไปคนละทิศละทาง ดาวินก็ได้เข้ามาเกลี้ยกล่อมสเปคเคิลและสเปคเคิลมันก็ได้สติกลับมาแล้วครับและมันพยายามหยุดเจ้ามหาพายุแต่ระบบทั้งหมดก็ได้ปฏิเสธคำสั่งของสเปคเคิลทันใดนั้นเองมูดก็ได้เอาเครื่อง พี ดี เอ มาให้ดาวินและดาวินก็ได้เอา พี ดี เอ ไปเสียบเพื่อปล่อยไวรัสทำลาย mainframe ของหุ่นกระป๋องระบบมันนี่ก็เกิดการช็อตใหญ่เลยครับไอหุ่นกระป๋องก็ได้ระเบิดตูมพวกดาวินก็ได้โดดร่มหนีออกมาส่วนไอหุ่นกระป๋องมันก็ได้ลงไปกองเอาเนาะกับพื้นเลยล่ะครับและแก๊งหนูของเราก็ปลอดภัยได้ทุกตัวครับแต่เฮอร์รี่หมดสติดาวินก็คิดว่ามันตายแต่เมื่อดาวินได้เอาเค้กเข้าไปใกล้ๆจมูกของเฮอร์รี่มันก็ได้ตื่นขึ้นมามึงนี่ตะกะจริงๆขนาดจะตายห่ามึงยังฟื้นขึ้นมาได้เพราะของกินสุดยอดหนูแกสบี้หลังจากเรื่องราวการกู้โลกจบลงพวกเขาก็ได้กลับมายังศูนย์บัญชาการและได้มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมามันก็คือบักกี้หนูสิงตาสวดขี้ยั่วนั่นเองส่วนสเปคเคิลมันก็ได้ทำงานกับเซเบอร์ครับเพื่อที่จะอยู่เก็บกู้ซากของชิปเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดและพวกแก๊งหนูก็ได้เข้ารับเป็น เอฟ บี ไอ เต็มตัวแล้วล่ะครับรวมถึงเฮอร์รี่ก็ได้เข้าร่วมทีมด้วยและเรื่องราวการกู้โลกด้วยอุ้งเท้าเล็กๆของดาวินและผองเพื่อนก็ได้จบลงไป ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการสปอย G-FORCE นะครับผมเรื่องราวของหนูตะเภาที่กู้โลกนะครับถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับถ้ามีผิดพลาดตรงไหนหรือว่าเรียกชื่อตัวละครผิดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
G-Force in Disney Digital three D.